พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี 2550 นะครับ ไปดูศึกจารุเมืองครับวันที่ 10 พฤษภาคม โปรโมเตอร์ประวิตรก้องท้องสมุทรครับ จัดคู่มวยเอาไว้น่าดูน่าชมเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการครับ ก้องหล้า ส.ศรีสมพงษ์ครับมุมแดงเจอกับเด่นดนัย PK สเตอริโอมุมน้ำเงินครับ ชกกันที่พิกัด 118.5 ปอนด์ ก็เก๋าเกมด้วยกันทั้งคู่แหล้วครับ ก้องหล้านี่จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนเด่นดนัยจากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น คู่นี้เก๋าเจอเก๋าครับ หมด2ยกครับตามต่อยก3เด่นดนัยนี่อดีตแชมป์122 ราชดำเนินนะครับไม่ธรรมดาครับ ส่วนก้องหล้าคนนี้นี่โอ้โหเก๋ากึกครับ ค่ายมวยส.ศรีสมพงษ์ในอดีตนี่ มีสิงห์มณีนะครับมีเทพนครมีใจเพชรนะครับแล้วก็มีก้องหล้าคนนี้แหละครับ จังหวะฝีมือ จัดจ้านนะครับเหลี่ยมเชิงสมองมวยดีฮะ ตามต่อครับ สุดยอดคู่มวยในอดีตนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณ 13 ปีที่ผ่านมานะครับที่วิกแอร์ราชดำเนิน ก็ ชกกันเป็นคู่เอกครับส่วนคู่ประกอบรายการวันนั้นนี่กูปีวอสุธีลานะครับชนะน็อกยก3แลมพาร์ดจ็อกกี้ยิมครับฟ้าสีทองป้อมขวัญนรงค์เอาชนะคะแนนแสนเก่งจ็อกกี้ยิมชนะเพชรตะวันครับแพ้คะแนนปิ่นพนมเพชรเจ้าพญาครับ แล้วก็แสนเหลี่ยมเพชรหนองกี้ครับชนะคะแนนจอมราชันศักดิ์นรงค์ ส่วนคู่นี้คู่เอกยก3ครับตามต่อ เป็นเกมชิงจังหวะแล้วครับ ฝีมือ หลักเหลี่ยม IQ นี่แหมก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับคู่นี้ แข้งซ้าย ของก้องหล้าครับส่วน เด่นดนัยนี่แข้งขวาครับ ชิงจังหวะกันครับซ้ายยาวๆครับ ก้องหล้านี่ก็ต่อยประจำอยู่ศึกอัศวินดำครับของผู้การเสวกปิ่นสินชัย ถ้าเกิดว่าใครดูมวยตู้มวยทีวีบ่อยๆนี่จำกันได้ดีฮะ ต่อยกับวีระชัยศักดิ์ทวินต่อยกับชุดนั้นแหละครับ จังหวะนี้พยายามจะบิดเหลี่ยมครับเด่นดนัยแต่เอาไม่ลงฮะ แข้งซ้ายอีกแล้วครับ ซ้ายจัดเหลือเกินครับก้องหล้าคนนี้ เสียบเข่าครับโอ้โห ถึงตอนนี้นี่ดูจังหวะของก้องหล้าจะดีกว่าแล้วนะครับ เริ่มจะ กินเหลี่ยมกินทรงแล้วครับ เด่นดนัยก็ยังดูช้าอยู่ครับ ได้คนละแข้งจังหวะนี้พยายามจะเข็นให้ล้มเอาไม่ลงฮะ ก้องหล้านี่หลักดีเหลือเกินครับ นี่ครับมี สำราญเดชอีกคนนึงเลยครับค่ายมวยส.ศรีสมพงษ์นี่ก็อดีตแชมป์ราชดำเนินเช่นเดียวกันครับ สำราญเดชคนนี้ ดูครับดูจังหวะไล่แขนครับ ดันแล้วเสียบเข่า พยายามจะหาเหลี่ยมตีครับเสียบเข่าครับก้องหล้า เด่นดนัยขวางหน้าครับ ขวางหน้าแต่ว่า ตีไม่ค่อยถนัดครับวงใน ทั้งคู่นี้ไม่ใช่มวยเข่าแล้วครับเข่าอาชีพนี่ไม่ใช่แบบนั้นนะเป็นมวย ฝีมือที่เน้นแข้งมากกว่านะครับ ดูแล้วครับดูจังหวะใครจะดีกว่าครับแข้งซ้ายของก้องหล้าโอ้โหดูฮะซ้ายผ่านตลอดครับขวาอีกทีหนึ่งฮะ ดูครับซ้ายยาวๆซ้ายทั้งแถบครับก้องหล้าคนนี้ มีแถมเล็กน้อยครับ ยก4ครับตามต่อ ถึงตอนนี้นี่ดูฝั่งก้องหล้าจะได้เปรียบแล้วครับ ดูอาวุธ3ยกที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าดีกว่าเห็นชัดเลยครับ ดูครับกดลงมาแล้วก็เสียบเข่ายัดไส้ ถึงตอนนี้แล้วนี่ต้องบอกเลยว่าครับว่า เด่นดนัยเจองานหนักแล้วครับ เสียบเข่าครับ เสียบอีกทีนึงครับ พยายามไล่แขนแล้วก็หาเหลี่ยมหาจังหวะตีโต้ครับทางด้านเด่นดนัย จังหวะนี้โดนก้องหล้าเสียบราคา เปิดเกมชนเลยครับก้องหล้ายกนี้แข้งซ้ายครับ แกชิงออกอาวุธก่อนแล้วทำได้ดีด้วยครับ เด่นดนัยนี่ไปติด ทรงถอยเยอะไปหน่อยครับแต่ว่ายังมีโต้อยู่ เสียบเข่าครับ กดลงมาเสียบเข่ายัดไส้ครับ นี่คือลูกเก่งของก้องหล้าเลยนะครับ จังหวะแกกดคอเด่นดนัยลงมาแล้วก็ยัดเข่าเข้าไปตรงๆครับ ลูกยัดไส้ ดูฮะดูจังหวะนี้เสียบอีกทีนึงครับโอ้โหแต่ละดอก ดูแล้วนี่อาวุธของก้องหล้านี่ต้องบอกว่าดีกว่าชัดเจนเลยครับ เอาละครับเริ่มจะโต้มาบ้างครับทางด้านเด่นดนัยสับศอกครับ เอียงไปเหมือนกันครับ โอ้นานๆจะมาสักทีครับศอกของเด่นดนัย แต่ว่าโดนเข่าของก้องหล้าอีกแล้วครับเสียบอีกทีนึงโอ้โหยกนี้แลกกันมันหยดครับ ยก4นี่ต้องบอกว่ามีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับจะไปมัวประหยัดอาวุธนี่ไม่เป็นผลดีครับ ดูจังหวะนี้กดคอแต่ว่าลัดเอวเด้งตีครับไม่ถนัด ช่วงปลายยก4แล้วครับ แม่ก้องหล้าหันมามองพี่เลี้ยงบอกเอาไงลูกพี่ลูกพี่บอกเดินเลยลุยไปเลยครับเสียบเข่าครับ ซ้ายอีกทีหนึ่ง เด่นดนัยดักแทงครับ ขวาของเด่นดนัยเอาแล้วครับเบิ้ลไป2ครับ เด่นดนัยชุดปลายยกนี่ถือว่าทำได้ดีขึ้นมาครับ ก้องหล้ายังไงพยายามจะสาดแข้งไม่โดน ทำท่าออกลูกวุดบ้านเลยครับ เสียบเข่าครับเด่นดนัยช่วงปลายยก4ทำได้ดีเหลือเกิน ก้องหล้า ยังไงครับ มาโดนปลายยกพยายามเอาคืนครับเสียบเข่าครับ เสียบแล้วคาครับชุดนี้ทำได้ดี เอาละครับดูแล้วนี่เริ่มจะไม่ใช่งานง่ายของก้องหล้าแล้วครับถึงตอนนี้ต้องบอกว่าเบียดเหลือเกินครับ ต่างฝ่ายต่างเสียบเด้งตีครับก้องหล้า เสียบอีกทีหนึ่งครับ ดูฮะ ขาขวานี่แกเอาไว้ยืนครับ ส่วนขาที่ออกอาวุธนี่คือขาซ้ายครับซ้ายทั้งแถบ นี่ครับ นี่คือลูกเก่งครับลูกยัดไส้ ยัดด้วยซ้ายครับ เสียบแล้วคา ยัดอีกทีหนึ่งครับเด้ง ตีฮะหมดยกที่4ครับ เอาละครับถึงตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ชิงดำนะครับ แต่ว่าติดตามครับใครจะได้รับการชูมือ ไล่แขนเอาไว้ครับพยายามจะกระชากเอาไม่ลงครับซ้ายยาวเสียบเข่าครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับแกขยันเตะเหลือเกินครับทางด้านก้องหล้า เสียบเข่าครับเสียบอีกทีหนึ่ง ดูฮะต่างฝ่ายต่างเสียบต่างฝ่ายต่างพยายามจะเน้นแหละครับยกนี้ ก้องหล้าเดินเข้าไปจับใน เน้นที่วงในครับ นี่ครับยัดอีกแล้วครับ เด่นดนัยก็พยายามจะโต้แข้งขวาครับ ขวาอีกทีหนึ่ง ก้องหล้าจับในครับเดินหัวมุดเข้าไปเลยครับแม่เตะไม่โดนครับ ขวางหน้าครับเด่นดนัยโอ้โหโดนยัดไส้ดอกนี้ แม่ลูกยัดไส้ของก้องหล้านี่ชัดเจนกว่าครับนี่ฮะ ได้ลูกนี้แหละครับก้องหล้าลูกที่เข้าตากรรมการครับลูกยัดไส้ แล้วครับออกมาคุมแล้วครับปลายยก5เด่นดนัยแม่เหมือนจะเดินครับแต่ว่ายังช้าอยู่ฮะ พอหรือยังครับแข้งขวา ทันไม่ทันครับช่วงปลายยกโดนยัดไส้อีกแล้วครับ โอ้โหยัดไส้นี่ ทีเด็ดเลยครับของทางด้านก้องหล้า ช่วงปลายยกได้คนละชุดครับ โอ้โหดูครับมวยคู่นี้นี่ต่อยกันนี่เด็กๆอายครับ ทั้งคู่นี้ก็ถือว่าอายุอานามนี่พอสมควรแล้วนะครับ ต่อยมานานทั้งคู่แหละครับ ยังไงครับช่วงปลายยก ก้องหล้าหันไปมองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกเดินครับเดินเข้าไปยัดไส้ยัดอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหชัดเจนจริงๆครับ เอาละครับต่างฝ่ายต่างเหมือนจะมั่นใจครับแต่ว่า เดี๋ยวดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ดูครับยังออกอาวุธกันไม่หยุดนะครับถึงตอนนี้เบียดเหลือเกิน ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆครับที่ชกกันเป็นคู่เอกรายการวันนั้น นี่ครับก้องหล้าพยายามจะดันแล้วก็ไปยัดเข่าครับ เด่นดนัยก็พยายามจะโต้ตลอด เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับไม่เข้าครับ วัดใจกรรมการแล้วครับจะชอบแบบไหน โอ้โหคู่นี้นี่ เร้าใจจริงๆนี่ครับชูไม้ชูมือครับก้องหล้า ส.ศรีสมพงษ์ ส่วนเด่นดนัยก็ ไม่เข้าครับพอใจผลงานของตัวเองครับ ติดตามครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับ มีไฮไลท์คู่มวยมันๆในอดีตแบบนี้ให้ชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการ รวมใบคะแนนครับ แม่ดูตอนนี้นี่ทั้งคู่ เรียกเรตติ้งครับมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับ กรรมการรวมคะแนนครับมาใบที่2แล้วก็ ใบสุดท้ายครับหันไปฝั่งไหน หันไปที่มุมแดงครับโอ้โหก้องหล้าชนะไป